เช่นเคยโอ้โหสิบเหมือนเดิมเคมาสวยงามครับผมมา ยังมีอีกไหม รับไปครับผมนะกับเงินรางวัลอยู่ สวัสดีครับผมมาพอผมโจโจเหมือนเดิมครับผมนะรับไปเลยครับผมกับทุนห้าร้อยวันนี้กับสาวทรัมไปเลยครับผมนะเบียดเริ่มต้นที่สิบจัดไปยาวๆ โอ้โห ขีดจัดไป อ้าวสิบบวกคิวว่างไงครับผม อือขีดเช่นเคย จัดไปเลยต่อเนื่องไปเลยสิเพื่อน เชสราเกียเตอร์จัดไปคีสวยงามครับผมนะ เรียบร้อยดีสราเกียเตอร์ รับไปครับผมสวยงามฟรีสปินครับผมสิบรอบ อ้าวไม่เขียวจัดไปหนึ่งตัว โอ้โหคิวตามมาครับผม ยังไงยังไงโอ้โหไม่มีเช่นเคย ใบเขียวจัดมาเลยผมมีเจหรือเปล่าไม่ได้ครับผม เจเงียบอีกเช่นเคย เจจัดไปอีกแล้วครับผมนะ โอ้โห จบใช้กันไปแล้วผมนะแห้งนะครับผมรับไปกับเงินรางวัลรวมหกสิบหก เชโตรโอ้โหสราเกียเตอร์ อ้าวจัดไปครับผมนะครับสราเกียเตอร์สี่ตัว เจดมาครับผมมาสิบรอบเริ่มต้นที่คูณสอง ยังครับผมยังไปต่อคีจัดไป อ้าวยังไงครับผมยังไง โอ้โห มาแล้ว โอ้โหสริปจัดไป เรียบร้อยดีผมโอ้โหไหลมาอย่างสวยงาม เชดโร รับไปครับผมโอ้โหแห้งเช่นเคยผมนะกับเงินรางวัลรวมหนึ่งร้อยสามสิบหก เชสสีพร้อมเคสวยงาม อ้าวเคเช่นเคยจัดไปเลยผมใบเขียว อ้าวหน้าทองก็มาดอกจันได้หรือเปล่าไม่ได้ครับผมหน้าแดงก็แห้งดี สวยงามกันเป็นเลยครับผมนะกับเงินรางวัลเมกาสามร้อยเจ็ดสิบ ไปครับผมนะไส้คิวไส้คิวจัดไปยังมีเจมาหรือเปล่าเรียบร้อยกรอบทองเป็นสิบครับผมแต่สิบไม่มีได้เคไปเทรน นะตรองต้องการคิวครับผมนะโอ้โห จัดไปครับผมนะกับเงินรางวัลก้อนโตสามร้อยสี่ เชดไม่มี ไม่มีผมนะชมพูจัดไป ใบเขียวตามมาแบบนี้เคสสวยงามครับผม โอ้โหเจจัดไปหน้าม่วงว่าไงพร้อมเคแบบนี้เรียบร้อยดีไว้หนึ่งตัว ซีบจัดไปไว้หนึ่งตัวเช่นเคยครับผมโอ้โห ไปไม่สุดครับผมนะ รับไปกับเงินรางวัลก้อนโตสองร้อยหก เคจัดไปพร้อมหน้าตรองแบบนี้ สไตล์คิวครับผมนะโอ้โหไม่มีไม่ได้แล้วไม่มีไม่ได้แล้วผมขออีกหนึ่งตัว อ้าวเคตามมา ไม่มีอ้าวเจจัดไป สิบมาเต็มเต็มแถวครับผมนะโอ้โห ดอกจันจัดไปพร้อมใบเขียวตามมาครับผม เรียบร้อยเจจัดไปพร้อมไว้หนึ่งตัว เคมาพร้อมหน้าม่วงแบบนี้ก็เรียบร้อย รับไปครับผมนะกับเงินรางวัลก้อนโตผมสองร้อยเก้า เชดเชเปิดมาอย่างสวยเปิดมาอย่างสวยอ้าว อือหือเจจัดไปโอ้โหสิบตามมาผมนะ เคตามมาอีกเช่นเคยเป็นเลยครับผมกับใบเขียว โอ้โหไหลกันไปยาวๆผมสิบต่อเนื่องไปอีกเช่นเคยโอ้โหสิบเหมือนเดิมเคมาสวยงามครับผมนะ ยังมีอีกไหม รับไปครับผมนะกับเงินรางวัลเมกาสี่ร้อยสิบสอง ไม่มีครับผมเพิ่มเบ็ดสามสิบไปเลยแล้วกัน เชดโดรโอ้โหไม่ได้ ไม่ได้ครับผม ดอกจันเตรียมเตรียมไปคูณสามตรามาได้ใบเขียวจัดไป โอ้โหเรียบร้อย รับไปครับผมนะกับเงินรางวัลก้อนโตแปดร้อยสี่ เจ็ดสิบตรามา โอ้โหยังมีเคหรือเปล่าไม่ได้ เจจัดไปครับผมนะอ้าวสีบวกหน้าม่วงแบบนี้ใบเขียวมาผมหน้าชมพูและเคครับผมนะ เรียบร้อยกันไป รับไปครับผมนะกับเงินรางวัลก้อนโตหกร้อยแปดสิบเจ็ด เชดเจพร้อมสรีบ อือหืออย่างนี้ครับผมยังมีอีกหรือเปล่าเจจัดไป ใบเขียวตามมาผมนะโอ้โหยังมีตรอไม่แบบนี้โอ้โห ไปไม่สุดครับผม รับไปกับเงินรางวัลก้อนตรงหกร้อยสี่สิบกรัม เชดโดรโอ้โห ยังได้ครับผมยังได้ อ้าวขอขอสริปอ้าวแต่ได้เคครับผมนะ ยังไม่ตรออีก เชดเงียบหายกันไปผมนะโอ้โหผมก็ขอจบไว้ซ้ำนี่เด้อพี่น้องก็ว่ากันไปก่อนนะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ